ทำไมยูสุดปัง
สวัสดีตอน6 โมงเช้าค่ะทุกคน
ค่ะ
6 โมงเย็น
1 2 3
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ Pancake BNK48 ค่ะ
ว่าซันแพนเค้กลูก คอมเมนต์ที่ 108 ยังไง ยังไง
น้องช็อกไปแล้วตอนนี้
เป็นคอมเมนต์ภาษา
เป็นแบบญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่น
ไม่สันทัด
มันยาวค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆมันบ้งตั้งแต่แบบมองคนละที่แล้ว ยังมีอีกยังมี
ไม่จบ
แล้วไม่ทวง
ไม่ทวง
ไม่ทวง
บอกเขาจะไปต่อไป
ไป
เค้กไม่ทวงบอก
ไปเขา
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้แพนเค้กเราต้องทวง
มันยังไง
เรายกมือเลยพี่ไมค์
บอกว่าพี่ไมค์ลืมหนูค่ะ
ยังไม่ได้พูดค่ะบอกไป
หนูก็ไปเหมือนกันบอกไปเลย
เราก็ไปนี่ทำไมเราไม่พูดอ่ะทำไมไม่พูดทำไมไม่พูดทำไมไม่พูด
เหล่ามาแพนเค้ก
เล่าค่ะมันยังไงสิ
พี่สนใจตั้งแต่เสื้อหนูแล้ว
อ๋อเสื้อก็นัดกับพี่เป๋
มันยังไง ว่าสั้น
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันยังไงสิ
พูดอะไรนะ
ก็สนุกดีค่ะ ได้ถ่ายรูปไง แล้วก็นั่งเฉยๆทีมอะไรนะ
ตีมอะไรนะ
อะไรอะ
อิ่มบุญ
บุญ
แค่รู้กัน
นั้นก็คือไม่คิดอะไรเลยก็แบบว่า
นี่ขนาดไม่คิดนะแต่น้องชนะนะพี่เป้
ไม่คิดแต่ชนะ
แต่เราคิด
คิดหลายตลบมากบอกเลยว่าคนคิดซับคิดซ้อนคิดจนคนดูไม่เข้าใจ
ใช่ มัน abstract มากเลยนะจริง
ใช่ก็คือแบบว่าคิดว่าแบบขี้เกียจแล้วมันบ่ายแล้วง่วงนอนแต่ว่านั่งเฉยๆให้พี่เขาลุกขึ้นไปหายฝั่งตรงข้ามเองอะไรอย่างงี้
กินแรงเราเหมือนกันนะเราไม่บอกคุณเจ้าว่านะ
มินิมอลไง
มินิมอล
แล้วก็นั่งสมาธิเฉยนั่งเสร็จก็เสร็จแล้ว
ชนะเลย
ชนะเลยนั่งแบบสวยๆ
แล้วเราเติมคำว่าอิ่มบุญไปในนั้นยังไง
อะไรนะคะ
อิ่มบุญยังไง
อิ่มบุญก็เราก็นั่งสมาธิมันก็อิ่มบุญแล้ว
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องไปนั่งหาขนมปัง
ของฉันมีพอ
เสียตังค์เองด้วย
ขนมปัง
เรียกว่า normal
ค่ะ
น้องๆคะ
normal
แพนเค้กอีกรอบค่ะ
ได้แบบ
วาซานแบบที่สองค่ะ
เป็นอัลบั้มค่ะ
เป็นแบบรูปอัลบั้มแบบ rare แบบเดี๋ยวให้ดูของจริง ไว้ให้ดูของจริง
มันมีบัฟมันมีบัฟบอกแค่นี้
น้องๆคะแบบไหนคะ มันคือแบบ
แบบอะไรนะ
แบบ rare
แบบแร
แพนเค้กค่ะ
แร
คนนี้เสียงด้วย ว่าไป
หนูก็ได้พี่จี้นะ
เฮ้ย
แทนต่อค่ะ
ใสๆอยู่
แทนมาทีละคนอย่างนี้เลย
ทำไมยังไม่มีใครได้ฉันเลย
วิได้ตัวเองด้วยอ่ะ
ซองหนึ่งมันก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะ มันได้ใบ rare แบบง่ายอยู่เหมือนกันนะ
เออเดี๋ยวก็ rare เดี๋ยวก็ rare แล้วอ่ะ
คืออะไรนะ
ก็ rare เดี๋ยวก็ rare เดี๋ยวก็ rare rare rare
rare rare
อุ้ยพี่ตั้งน่ารักอ่ะ
อันนี้น่ารักสุดเลยอันนี้น่ารักค่ะอันนี้น่ารัก
ไหนไหนไหน
พี่วีพี่จี้
ทุกคนคนละ
คนเดียวกันค่ะ
เป็นกี่เด
เดียวกันค่ะ
ว่าไป ไปต่อค่ะ จะหมดแล้วนะคะของดิฉัน
บาย
แพนเค้กเป็นไงบ้างคะแพนเค้ก
เกลือ
เงียบกริบเลยนะ
เกลือหมดเลย
เกลือเลย
เกลือขึ้นกันเลยทีเดียวนะฮะ
น้องสัจจังนะ เปิดได้ใบ rare ที่สุดนะคะ ของน้องฟอน
มารวม
ใช่
ไม่ทันแล้วซองสุดท้ายแล้ว
อ่า
ตั้งกอง normal ก่อนนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบรกที่3ของพวกเราค่ะ
เย้
ก็วันนี้นะคะหนูมีเกมให้พี่ๆมาเล่นด้วย
ไม่รู้ว่า
ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าในมือของพวกเรานะคะมี
การ์ด
การ์ดอยู่สองใบ
อุ้ยมีได้ไงเนี่ย
โอ้อยู่ดีๆมันก็มี
ใช่
เราทำไงต่อคะเนี่ย
ก็คือต้องให้แบบว่าอะไรอะพี่ๆโพสท่าตาม
ตามโพสท่าตามคนใน
การ์ดนี้
ก็คือเลือกใครมาให้คนนั้นโพส
ไม่ต้องโพสทุกคนใช่ไหมหรือว่าแค่คนคนนั้น
ที่อยู่ในรูป
โอเค
ก็คือพวกเรารอด
รอดใช่รอด
ก็น้องๆมาแกง
ถึงตาเราแล้ว
แกงใช่ไหมแพนเค้กพี่จะจับตาดู
ได้อยู่ได้อยู่
ใครคนแรกดีคะ
พี่น้อง
คนแรกค่ะ
ต่อไป rare rare
พี่เป้อ่ะรูปเดียวกันเฉย
ทิ้งทิ้งเก็บ
ไม่รูปเดียวกันก็คือทำทีเดียว
สาม
ทีเดียว
ว่าไงคะสตาร์ว่าไงคะเอาใหม่ค่ะวาสัน
วาสัน
อ่ะแพนเค้ก
เปลี่ยนรูปเรียบร้อยเคนเครื่องกลุ่มพี่เป้คะพี่เป้คะ
ให้เหมือนนะ
แล้วมันเท้าเอวอีกแล้ว
ได้แหละ
เมื่อกี้มีพี่ทีมงานกระซิบบอกมา
ยังไง
มาแค่เราทำเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ยุติธรรมต้องให้น้องๆ
กลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
พี่ต้องคิดท่าให้บ้างพี่เขาบอกว่าให้หยิบเนี่ยอยากได้ท่าไหนหยิบเลย
อยากขอท่านี้ขอท่านี้
เลิศ
อ่ะ
คือน้องทำ
เข้ากับช่วงนี้หน่อย
วรตัดพีโพหนึ่ง
ตัดพีโพ
ของ
ยิ้มสดใส
สดใส
มันเข้ากับแพนเค้ก
เหมือนอยู่นะ
ก็บอกเลยว่าของทักจังอะ basic
ใช่เบาๆไปก่อนไงให้เบาๆเดี๋ยวให้พวกพี่เล่นเลย
และสำหรับน้องแพนเค้ก
นี่คนนี้
แน่นอนเลยว่าต้องเป็นภาพของ center beginner นะคะ
โอ้โห
แบบว่าเฮ้ยเห็นแพนเค้กสดใสมันนมนานแล้ว พี่อยากเห็น look แบบ bad bad บ้างกำหมัดสักนิดนึง
ไม่
ขอหน้าแบบพี่เซอร์
กำไม่เต็มมือนะจ๊ะ
ไม่เต็มมือเก็บรายละเอียดให้ครบ
รายละเอียดให้ครบ
กำแบบญี่ปุ่น
กำแบบญี่ปุ่น
กำแบบไอดอลกำคุณหลบไป
กำแบบญี่ปุ่น
ไม่เหมือนพี่เชอโกรธนะพี่เชอดี
พี่เชอโกรธนะพี่เชอดูอยู่
ใช่
อ่ะกำหลวมๆงอมือลงด้วยนิดนึง แขนอยู่ต่ำกว่ามือ
ต้องแบบเสยหน้านิดนึง
เงย
องศาต้องดี
เงยหน้าแบบเบาๆ แล้วก็เขย่อปากเอาปากลง
นี่มี reference มีสองอันเลย
คล้ายๆกันแต่นี่ไอดอลลูกอ่ะละครแบบเท่ๆเงยหน้าขึ้นนิดนึงเชิดหน้าแล้วก็ปล่อยปากลง
ร่างพี่น้ำร่างพี่ไทย
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม มันง่ายไป
ตัวอย่างใหม่
ห้ามยิ้มปล่อยปากลงทำตาปลือๆจือๆอ่ะ
ปากต้องแบบ ปากต้องเพลเออ
เอ้ย ได้เหอะว่าไม่ได้ ได้เก่งมาก
ได้อยู่
ต่อไปอันนี้นะคะ
โอ้บอกเลย
เค้กอ่ะให้ดู reference
ดูหน้าให้ดี
ปากขึ้นทางขวานะ
ถ้าอาจจะไม่มีอะไร เก็บ detail หน้าให้ได้
เอา
ไป
อยากเฉยๆอยากเฉย
เฉย
โอ้ยยากอ่ะ
แบบงอนงอนแล้วนะ
ๆ งอน
งอนแล้วนะ
งอนแล้ว
โอ๊ยอะไรครับเนี่ย
ทำแล้วน่ารัก
ก็ได้อยู่นะ
งอแล้วเออ
เออ
งอแล้ว
ได้ได้
คนสุดท้ายค่ะพี่เป้
ได้ขวาได้ขวามีรูปแรอยู่รูปแร
อ่ะแพนเค้กเลือกก่อน
โอเควันนี้โอเคไปค่ะมิโอริมาค่ะ
เอ้ย
มันไม่มีอะไรมันจะไม่มีแต่มันแบบ
มันเหมือนจะไม่มีอะไร
มันต้องเขินอายนี่หงจริงทิ้งผมไปด้วยทิ้งผม
ทิ้งผมด้วยผมหนักผมหนัก
ผมนะ
พี่เป็นรูปแบบ live photo
พี่นับหนึ่งสองสามแล้วเราล็อกเลยนะผมข้างขวาหนัก
ต้องสะบัดมา
หนึ่งอ่ะตรงก่อนตรงก่อนหนึ่งสองสามผมหนักมา
เบา
ผมไม่หนักดูพี่เป้
ดูพี่ทำไม
อ่ะผม
ตัวอย่างตัวอย่าง
สองสามเออ
คอ
ตาม
เดินตามรอยรุ่นพี่
เดินตามรอยพี่
แรงกว่านั้น
หนึ่งสองสาม
ผมหนัก
เออ ได้อยู่
มัน fierce เนาะ
ทำไม
ทำไมเราติดตลก
ไปค่ะ คน
สำหรับวันนี้
ก็ขอบคุณสถานที่นะคะ ตู้ปลาที่อบอุ่นที่น่ารักแห่งนี้ของเรานะคะ ขอบคุณคนดูทิปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานก็ขอบคุณ member ที่มากันวันนี้นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆ BNK
ขอบคุณเหมือนตอนนี้อยู่รายการนะ
ขอบคุณน้องๆ BNK48 ที่มาในวันนี้
ไม่เราก็ด้วยเรา
ค่ะก็
ค่ะ
แม่ผลงานอื่นๆ ก็สามารถติดตามได้ทาง BNK48 Official ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่นะคะบอม
자꾸 물어보는 너, 늘 확인하고픈 너, 같은 말 해줘도 매일 말해줘도 왜 계속 물어. 입술이 말라오래 또 식은땀이 흐르네. 또 정답은 알지만 네가 듣고 싶은 말, 그 듣고 싶은 말, 나를 시험하는 말. 너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데. 왜 말하고 말하고 아무리 말해도 화난 듯한 너의 그 표정, 말 수가 없어진 너.